คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะทางแม่แพรพราวแสงทองนะคะได้ไลฟ์เปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะคะก็คือพราวคอฟฟี่นั่นเองเนาะมีใครได้ดูหรือเปล่านะคะเป็นการเปิดตัวครั้งแรก แล้วก็เป็นการเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะครั้งนี้ก็จะมีทางศิลปินหลายๆคนเนาะก็คือในวงแพรวพราวแสงทองค่ะรวมถึงพระเอกสันวงศธรนั่นเองค่ะเรื่องราวนะคะการที่จะเป็นพราวคอฟฟี่ได้เนี่ยเป็นมายังไงเอ่ยนะคะตัวนี้ช่วยดูแลเรื่องอะไรบ้างแม่แพรวได้พูดไปหมดแล้วเนาะเมื่อวานนี้นะคะก็ถือว่ายินดีกับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของแม่แพรวแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็มีสินค้าหลายตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายๆอย่างเลยค่ะถือว่าปีนี้ดำเนินการมาได้ด้วยดีถึงแม้จะมีดราม่าก่อนหน้านี้นะคะหนักหน่วงหน่อยก็ตามแต่นะคะแต่ถือว่าก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่ในสินค้าเรานะคะหรือว่า ธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมขานี่นะคะทางแม่แพรวนะคะก็เพิ่งได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ไปนั่นเองนะคะ ถือว่ามันเป็น พราวคอฟฟี่นะคะตัวนี้บอกเลยว่าถ้าหลายๆคนได้กินแล้วเนี่ยน่าจะกินติดต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมขา นี่นะคะแม่แพรวนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากอีกขั้นกับความสำเร็จยอดปังๆพราวคอฟฟี่ขอบคุณแม่มัดเจ้าของโรงงานที่เตรียมทุกอย่างให้ลูกขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่มายินดีทั้งหน้างานและหน้าไลฟ์ค่ะขอบคุณมาลัยช่อดอกไม้จากบ้าน S&P แม่แม่แม่พี่ๆทุกท่านและขอบคุณน้องวินเนอร์น้องพีน้องบอยน้องก้อยครูเตอร์สายซูมไลฟ์ขอบคุณพลังงานบริษัทดามาดานามาดานะคะทีมเบื้องหลังทุกท่านขอบพระคุณนะที่ยอมทำทุกอย่างก็คือพระเอกซันวงศธรเดี๋ยวเลี้ยงตีน้อยนะ ขอบคุณตัวแทนขอบคุณที่รักทุกท่านค่ะนี่นะคะหลายคนก็น่าจะเคยลองแล้วเนาะสำหรับพาวคอฟฟี่นะคะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เนาะสำหรับสินค้าตัวนี้นะคะถ้าหลายคนถ้า สมมุติบางคนเนี่ยอยากลองสั่งนะคะสามารถติดต่อทางคุณแม่แพรพราวได้เลยหรือว่า ทางคาเฟ่นาริตะสาขา1นะคะอันนี้ก็คือ เป็นไลฟ์นะคะที่แม่แพรพราวได้ไลฟ์ไปเมื่อวานนี้เนาะเป็นการไลฟ์เปิดสินค้าตัวใหม่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถลองได้เลยเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดตัว lip matte ไปนะคะวันนี้มาเปิดตัวกาแฟนะคะบอกเลยว่าปังจริงๆนะคะพอ lip matte เนี่ยก็ยังไม่พอขายเนาะทุกคนเนาะก็ยังต้องแบบผลิตเพิ่มนะคะผลิตเพื่อที่จะนำมาให้ทุกคนนะคะสงกรานต์นี้รับรองว่ามี lip matte ใช้กันแน่นอนนะคะตัวนี้ติดทนนะคะแล้วแถมไม่ตกร่องด้วยเนาะแม่แพรวเคลมไว้แบบนี้นะคะที่สำคัญนะคะก็มาเปิดตัวสินค้าใหม่ตัวนี้แล้วนะคะบอกเลยว่าสินค้าแต่ละตัวของแม่แพรวเนี่ยดีทุกตัว ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็ยินดีด้วยก็แล้วกันเนาะช่วงนี้ก็มีธุรกิจหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ที่พักเนาะบ้านพักที่พัทยา มีคาเฟ่น้องนาริตะนะคะมีกาแฟมี lip matte นะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จหลายอย่างมากๆนี่แหละค่ะ พอจะดังจะปังเนี่ยค่ะอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะคะคุณผู้ชมขามันทำอย่างเดียวไม่พอจริงๆเนาะยุคสมัยนี้มันต้องเอาอะไรได้คือต้องคว้าไว้ให้หมดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรวด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากอุดหนุนนะคะก็สามารถติดต่อแม่แพรวไปได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมีแอดมินหลังบ้านตอบนะคะทางเพจก็ได้นะคุณผู้ชมนะ ในเมื่อวานนี้เองนะคะที่งดรับงานก็เพื่อสิ่งนี้แหละค่ะหลายๆคนเอ๊ะแม่แพรวทำไมงดรับงานเนาะบางคนก็ยังสงสัยเพราะว่าคิวงานแต่ละเดือนเนี่ยแม่แพรวจะล็อกไว้เลยนะคะว่าวันไหนที่จะงดรับงานบ้างเนาะจะไม่รับงานแบบเต็มเดือนนะคะวันไหนมีธุระก็คือล็อกไว้เลย เมื่อวานนี้ที่งดรับงานก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ ไปเปิดตัวสินค้าใหม่เตรียมสินค้าใหม่อยู่นั่นเองนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ยินดีกับแม่แพรวจริง ๆ เลยนะคะ งานนี้นะคะ สินค้าที่แม่แพรวเปิดตัวแล้วก็หลายๆ คนรู้ดีมาตลอดเนี่ยจะเป็นไฟเบอร์เนาะก่อนหน้านี้นะคะ ที่ดูแลเรื่องหุ่นนะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดนี้ก็จะเป็นตัวกาแฟเนาะ ฝากให้กำลังใจด้วยก็แล้วจะฝากให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อด้วยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวทางแม่แพรวนะคะ ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะจึงขออนุญาตอ่านโพสต์ของพระเอกซันก่อนก็แล้วกันเพิ่งโพสต์มาเมื่อกี้นี้เลยนะคะมาแสดงความยินดีกับทางแม่แพรวเนาะโดยที่บอกว่าซันยินดีและดีใจกับพี่นะรักษาสิ่งตรงนี้ให้ดีที่สุด ซื่อตรงหนักแน่นจริงใจไม่ลืมคนที่ดีกับเราไม่ข้ามคนที่อยู่ข้างเราตอนที่เราแย่สู้ๆนะพี่ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวของพี่ผมเข้าใจแล้วก็ take care นะคะ แล้วก็เป็นพี่บอยด้วยเนาะก็ถ่ายรูปด้วยกันนะคะมีพี่บอยแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันนั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขา อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่แม่แพรวประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนที่ยังคอย support อยู่เคียงข้างแม่แพรวไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่อย่างที่พระเอกซันว่าเลยค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามแต่ก็ยังมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างเนาะว่าแต่ไม่มองข้ามไปก็แล้วกันค่ะคิวงานนะคะในวันที่1เมษายนนี้นะคะคุณผู้ชมขาจะอยู่ที่งานขึ้นภูดูบึ้งและงานกาชาดนะคะพบกับวงหมอลำแพรวพราวแสงทองเนาะหน้าที่ว่าการอำเภอ บึงโขงหลงนะคะอำเภอ จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะคะงานนี้คือเต็มวงฉากแสงสีเสียงอลังการแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมมีโชว์พิเศษหลายๆอย่างเนาะการแสดงหลายๆอย่างเนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นงานกาชาดเนาะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็งานนี้นะคะน่าจะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ สามารถมาสนุกกันได้เลยนะคะ พบกับวงแพรวพราวแสงทองนะคะ น้องเพลงพิมรดาเนี่ยค่ะจะได้โชว์เพลงฮอยฮักวันแห่เทียนครั้งแรกก็คือ วันนี้แหละค่ะแล้วก็ร้องสดครั้งแรกเลยเนาะเพราะหลายๆคนเนี่ยได้ฟังแต่ในเทปยังไม่ได้ฟังสิ่ง ยังไม่ฟังเสียงน้องร้องสดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นวันแรกที่น้องร้องสดฮอยฮักวันแห่เทียน ผลงานเพลงล่าสุด ผลงานเพลงแรกของน้องนั่นเองค่ะ บอกเลยว่ากระแสเพลงนี้ดีมากๆ ดีเกินคาดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าแตก10 ล้านแน่นอนนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะ ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยนำเพลงนี้นะคะไปเล่าถึงกันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เอาไปเปิดฟังเนาะต่างก็แบบสงสัยในความเป็นไทยแล้วก็แบบชอบในความเป็นเพลงนี้รู้สึกว่ามันเป็นความแบบแบบเพลงไทยอ่ะแล้วมันสนุกมากๆได้ เห็นถึงความเป็นไทยแล้วก็ประเพณีไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับคิวงานของแม่แพรวพราวแสงทองเนาะวันนี้ก็อยู่ที่บึงกาฬนั่นเองค่ะแถมยังต้องรอแล้วก็ต้องรอติดตามนะคะผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องด้วยค่ะร้องสดเป็นครั้งแรกบนเวทีที่จังหวัดบึงกาฬนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือคิวงานคร่าวๆเนาะวันที่1นะคะเมษายนนี้นะคะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะแล้วก็ฝากติดตามนะคะสำหรับสินค้าตัวใหม่ของแม่แพรวนะคะใครที่อยากลองนะคะตัวใหม่เนาะพลาวคอฟฟี่นะคะสามารถติดต่อทางแม่แพรวได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เยอะๆด้วยนะคะช่วงนี้ก็มี ธุรกิจใหม่ๆแล้วก็ผลงานใหม่ๆเติบโตขึ้นเยอะมากๆค่ะสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ